เรื่องย่อบ่วงใบบุญ EP ที่ 23 ระดมอาการหนักขึ้น อาการของระดมเริ่มแย่ขึ้นทุกวัน และดอกรักยิ่งแสดงความร้ายออกมาเรื่อยๆ หลังจากที่คุณพระเสียชีวิต แถมนับวันยิ่งจะเข้าหาคุณต่อมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องอาการของระดมทำให้โรยรินสงสารน้องตัวเอง และตกใจที่ระดมมีอาการคลุ้มคลั่ง หนักขึ้นทุกวัน ฝ้าคอยแอบดูเลี้ยงลูกอยู่บ่อยๆ ทำให้นงเยาว์โมโหตบตีใบสี เพราะคิดว่าใบสีจะมาแย่งระบิน ระดมเครียดหนักเมื่อรู้ว่าตัวเองอาการหนักขึ้น จนไปทำร้ายลูกของใบสีในคืนหนึ่ง ระบินนอนละเมอหาใบสี จนทำให้นงเยาว์โมโห เรื่องนี้ใบสีรู้เรื่องเข้าเลยบอกระบินว่า เราไม่ควรเจอกันอีก ติดตามชมละครบ่วงใบบุญ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส เวลา 20:15 น.ทางช่อง 8